เพาะละบ่ เฮ้ย ไปดูไปดูไปดู เมื่อวานนี้หายังไม่เจอเลย เอาเสื้อค่อยไม่ได้ซัก เฮ้ย
เป็นอย่างนี้ทุกทีนะดาด้า
เฮ้ย
หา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  ดูนะคะ FC
ไหนย่า โอ้ย่าคือตาดีแท้
นี่แหละ
ตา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 มาหากิน
โอ้ จะได้มา
เออ มันสีมันนี่มันไม่เห็นเนาะ
อืม
ขุดแท่นี้บ่ย่า
เออขูดได้นะ
ไม่ต้องขุดมันลอยขึ้นมาให้เราเห็นเลย
แล้วค่อยมันตาไม่เห็นเลยค่อยมาดูอยู่นะเมื่อวานนี้ก็ไม่เห็นสักดอก
มันอาจจะเพิ่งขึ้นก็
มันก็นี่แหละมันลอยขึ้นมันอันนี้มันเห็นแต่ดอกหนึ่งแล้วก็เราก็ เขี่ยเขี่ยไปมันก็เจอ
อ๋อมันโผล่ขึ้นมาเลยบ่ย่า
มันเป็นกระจุกเลย
มันจุกมันก็เป็นกระจุกกระจุกของมัน
เมื่อวานค่อยก็เจออยู่หน้าบ้านย่าเป็นเยอะ
เออ
ถ้าเรามีเชื้อแล้วเราฝังไว้มันจะออกอีก
เออแล้วค่อยก็บอกน้องวิวอยู่ว่าวิวเอ้ยเถ่าก็เก็บมาให้แม่นะเด้อเห็ดเพาะน่ะ เสียมาปลูกไว้
เมื่อวานนี้ค่อยต้มให้ป้าเมื่อวานนี้ทั้งแก่ทั้งอ่อนผสมกัน
แก บ่
อืม
เออมันก็ออกใหม่แน่อันเก่าแน่เนาะ
อันเก่าเนี่ยอันใหม่เนี่ย
ไม่ตรงหน้าบ้านป้านั้นน่าจะออกแล้วเนาะปีที่แล้วออกดีดีนะไม่ได้
เออ
ไม่ออกเขาดูแล้ว
นั่นแหละหนูก็ดูแล้วมันไม่ออก
มันไม่ออก หาหาตาใครดีได้ตาร้ายไม่เห็น
โอ้ย
มันอยู่ในป่าอยู่ตรงน้ำเยอะๆอะ
ตรงน้ำไหลดินลงไปเยอะๆบ่
ใช่
มันจะออกมันจะโผล่ออกมา
มันจะโผล่ออกมาเราก็จะเห็น
อืม
เนี่ยเขี่ยอย่างนี้เราไม่เห็นหรอกเพราะว่าเรามันไม่มีที่มาที่ไป
เออใช่มันไม่มีที่มาที่ไปจริงนี่ไงนี่ดอก
มันเนี่ย
เฮ้ย
มันจะไม่มี
นี้ออกแล้วนี่ไง
อุ้ ยย่าน่ะตาดีจังเลย
เห็นไหมเห็นไหม
เนาะ
เออนี่ไง
มันหญ้ามันปิดหมดแล้วเนาะ
เออหญ้ามันปิดแล้วมันเราก็ต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปมันก็จะเห็น มันก็ที่เขาเอาช้อนขูดขูดขูดนะ
อืม ค่อยละหาย่ำเลยละค่อยละมีเห็นจักเถอะ
นี่นะคะอยู่ๆเห็ดก็ขึ้นเป็นระรอบที่เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
รอบที่เท่าไหร่แล้วที่เราหารอบที่สองหรือรอบที่สาม
นะ โอ้ยหลายรอบแล้วนะตรงเนี้ยนะ
รอบสองหรือรอบสาม
อืมมันยังไม่แก่ใช่ไหมย่า
แก่แล้ว
เดี๋ยวแสดงว่ามัน
แก่แล้วมันเบาแล้วแก่ออกแก่แล้ว
เออ มันแก่แล้ว
เหรอ
ตั้งแต่รุ่นแล้ว
อืมมันดำแล้ว
อืม
ดำแล้ว
มันออกตั้งแต่รุ่นอันนั้นแล้ว
รุ่นที่เราเอานั่นแหละ
อืมมันเป็นก้าได้แล้วหนึ่งทีแล้ว
แต่เราหาไม่เจอเฉย
ใช่ไหมย่า ลองดิใช่ไหม
ๆไม่ใช่
ใช่
เออใช
ใช่โอ้
่ โอ้
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
มันดำเนาะมันได้หาไม่เห็นเนาะ
เห็นไหม
เอาหาดีๆไม่ได้มัน
เออ ลองเคลียร์อีก
เอ
ออกมัน
นะมันมีอีกนะ
อ
มีเคลียร์
มันมี
เคลียร์
ขูดจนซ่อนหักหมดแล้ว
ไม่ได้ก้อนหิน
เออ
เออ
พอมองไปเอ้ามันเห็นเนี่ยนะ
เฮ้ย โอ้ยหิน
ยี่เออเชื่อเหรอ
โอ้
เออ
เออ
เชื้อมัน
ดอกน้อย
เออ มันจะขึ้นตลอดเนาะ
ดอกน้อย เออ
แปลกนะอยู่ๆมันก็เห็นเฉย
มันฝังอยู่ลึกเนาะ
อืม
เอาชีส
ขูดจนพ่อละพี่ฮักแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยแล้วเราจะเอาไปฝังไว้ตรงไหนอีกล่ะ
ฝังเสือฝังไว้นี่แหละ
ฝังไว้นี่ฝังไว้โคน
อืม
ฝังไว้โคนเดี๋ยวมันก็มันบานมัน
แตกออก
ก็ไหลไปเนาะ
โอ้ไหลตามน้ำเหรอ
ไหลตามน้ำ
เออ
ไหลตามน้ำมันก็ออกอีก
ถ้ามันเป็นผงเลย อืม
วีดร้านอะไรกัน
อุ้ย
เจอของดีเจ้
เจอของดี
เจอของดี
จะหมดแล้วหมดแล้ว
หาเห็ด หาเห็ด
หาเห็ดนะ เห็ดมันขึ้นที่
เราน่ะตาถั่วเราน่ะ
อืม
เพื่อนเพื่อนก็เจออะไรกัน
อืม
เออ
เพื่อนเพื่อนก็เจออะไรกัน
อืม
อย่าล้ม
เราน่ะตาถั่ว
อย่าล้ม
โน่นโน่นกองอายะ
ถ้าล้มเลยถ้าล้มนี่
ไม่คอยวิ่งให้ย่าชี้ได้ช็อต
พี่แอน พี่แอนยังไงกองอายะ
เลย
อุ้ยไหนไหนดูสิ
ถ้าล้มมันไม่จะได้สดเยอะเลย
ได้ตั้งบักหลายนี่
ไหนไหนดาดา
ฟังเลยนะ
นี่
ดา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 โชว์หน่อยดาดาโชว์หน่อย
นี่
โชว์หน่อย
โอ้
เป็นไงอ่ะ
โห
เป็นไงล่ะ
เป็นไง
เห็นไหม
ว้า ด
ของค่อยเนี่ย
ดาดา วันที่เรามาหาสองคนเราไม่ได้เลยเนาะ
เรา ตาถั่วไม่เห็นสักเม็ด
เห็น FC บอกน้องแอนป้าที่บ้านหาเห็ดเพาะได้เยอะเลย
อืม
แสดงว่าตา
อย่าหนาม ต้องมาขุดออกแล้วอย่าหนาม มันจะ หนามมันจะปัก
โอ้น้ำน้ำน้ำ อืม โอเคได้แล้วพอแล้ว
ได้แล้วบอกพอแล้วบอก
พอแล้วใส่ให้แค่หอมนิดนึง จ้ะ แล้วก็เก็บไปกินแต่พอแบบพองาม นะคะ นะคะได้แล้วได้แล้วชะอมหอมมากเลยค่ะ บอกนี้สวัสดีค่ะคุณยายแดงสวัสดีจ้าคุณแม่ยุพาพรสวัสดีจ้าคุณแม่คุณเคเคสวัสดีจ้าคุณนิตยาช็อปสวัสดีจ้า
ถ้าเราเก็บ ใหม่ๆมันหอมนะถ้าเรา
โอ้ยหอมมาก หอมมากชะอมนะคะน่ากินมาก นั่นนั่นคนนั้นเจอไม่ได้เลย
มันจะเป็นกอใหญ่เลย
บรรยากาศดีเนาะ ดีดี FC
นะแอนเอาไป
มา
เพราะว่าค่อยทำกินแล้ววันนี้
มันเลยใส่ไปก็ยุบแล้ว ใส่ไปชะอมใส่ไปก็ยุบ
เออ
แต่ได้ให้มาก็ยิ่งเยอะเลยชอบ
เออไม่ต้องใส่ใบแมงลัก
โอเค
ถ้าใส่แมงลักต้องใส่ผักสะแงะเนาะ
จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นไป
มันจะขัดกัน
อืม คุณเคเคคุณโจธิดาสวัสดีจ้าเอาไปดูเห็ดอีกแล้ว
อ้าว ทางโน้นทำอะไรกินเนาะ
ทำเห็ดทำเมนูอะไรคะ
เดี๋ยวไปแอบส่องดิ
เออไปแอบส่งสิเมนู
ใส่ผักลงไปเลยนะฮะ
โอ้บ้านที่เขาได้แกงแล้วเรายังไม่ได้แกงเลย
มาเด้อมาเด้อ
อะไรแกงอะไรมาเดินน่ะ
แกงไตปลา
อ้าวแล้วทำไมแกงใส่หม้อหุงข้าว
อุ้ยจริงเหรอ เย
ซื้อแบบสำเร็จมา
อ๋อ
้
แล้ว
แกงปลากุดว่า
เราซื้อแบบกระป๋องมา
แกงปลากด เหรอ
อ๋อ
อากาศบ้าน
เราแค่เอามาใส่
โอ
บ้าน
น้ำแล้วก็
้
คุณป่าก็ดีๆ
เติมผัก
น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าเลย
เออ
โอ
รัตนาสวัสดีค่ะ
้ มะละกอก็ดกทุกต้นเลยเนาะ
อันนี้เราใช้หม้อหุงข้าวเก่านะฮะเพราะว่า
อืม
หม้อทำขนมค่อยนี่นะทำขนมกล้วย
เราไม่มีหม้อเล็กๆนะครับมีแต่หม้อใหญ่ๆนะ
หม้อลูกนี้ยึดเลย
ฮะ
ย่าบอกให้ยึดเลยตรงนี้
ย่าบอกให้ยึดเดี๋ยวค่อยจะเอาใบนั้นมาเปลี่ยนค่อยจะเอาใบนี้
เอาทำไม
ฮะ
ทำไม
ใบนำโชค
เออ
พากันทำอะไรกินเนาะ
มันไม่มีฝาเราก็ ไม่ต้องปิดก็ได้เนาะ
อ๋อโอเคเดนจะแกงหน่อไม้ใส่
ทางนี้เขาจะไปแกงหน่อไม้แล้วทางนี้จะแกงอะไร
ใบยะนาง จ้า
เสร็จแล้วคั่วกระดูกหมู
อันนี้เขาคั่วกระดูกหมู
อ๋อแกงคั่วกระดูกหมู
อืม
เอออันนี้แกงอะไรปลากด
แล้วป้าชาวบ้านจะแกงปลากด
อ๋อแกงปลากด
ของพี่เสือแกงไตปลา
อู้ ยาชิล่ะ
โห
ยาชิก็กำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
เดี๋ยวไปแอบส่องดิ
โอ้โห
แอบส่องที่แกงไตปลา
โอ้โหเมนู
อ้าว น้ำน้อยๆบอกเอาเจ้าไอ้แจ๊ะแบบนี้บอก
แกงไตปลาเขาไม่ต้องใส่น้ำเยอะ
อ๋อของเสือนี่คือเสร็จแล้วบอกซ้ำนี่นะ
มันเป็นสำเร็จรูปแบบกระป๋องไงเ
อ๋
ยากเรายาก
ราแค่เอามาใส่น้ำ
อ
แกงกระเจาะกระแจะน้ำ
อ๋อน้ำไอ้เจ้าไอ้แจ๊ะซ้ำนี่บ่น่ะนะ
อืม
พูดไทยผสมลาวผสมภูไทยไปเลย
แล้วนั่นใส่สูตรอะไรนั่นใส่สูตรอะไรลงไป
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
เอาแล้วก็เคาะนั่นอะไรอ่ะ
มันเป็นสำเร็จ
ไม่หาฝาไม่หาฝามาปิดเลยบ่
โอ้
เสือหาฝามาปิดหน่อย
เมื่อวานลูกชายฮะดีใจมากเอามาเซอร์ไพรส์เมื่อวานลูกชายได้กลับมา โอ้ ไปอย่างนี้
เราอาจจะใส่อาจจะเติมผงนัวหรือปลาให้ความเข้มข้นให้แซ่บเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้
ไปค่อยจะต้องออกไปเปิดประตูแล้ว
เอออ่ะไป
โอ้รีบไปรีบไปรีบไป
เดี๋ยว
ใหญ่ๆเหมือนน้องวิวนะอุ้ยได้10 ดอกก็พอแกงแล้วนี่ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวเรารอลุ้นหลังบ้านเรา
เออ
อีก2 ปีใกล้จะ2 ปีแล้ว
ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
หลังบ้านก็ยังไม่ขึ้นเลยเห็ดโลก
อุ้ยตอนที่เรามาเก็บนะแถวนี้แหละ FC เอ้ย
คุณศรีนวลคุณภารดาสวัสดีค่ะแอนคุณแม่นามิโกะสวัสดีจ้ะเจอไหมเจอไหม
เฮ้ย เห็นแล้วหนึ่งดอก เห็นแล้วหนึ่งดอก
เจอไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 เจอไหมใช่ไหมใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ลูกดาด้าดาด้า
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เฮ้ย
โอ้โหเจอไหม
นี่ดอกหนึ่ง
อุ้ยกินได้เหรอ
อ้าอุตส่าห์ดีใจคิดว่าเห็ดปวกใหญ่ที่ไหนได้จักเห็ดเผลือ โอ้อุตส่าห์ดีใจมันออกตรงที่เห็ดปวกออกซะด้วยนะ โอ้ยอุตส่าห์ดีใจว่าจะได้แกง ปะไม่ได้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 โอ้หน่อไม้
อุ้ยอุ้ยโอ้ใหญ่จริงๆ
ทำไมหน่อไม้มันหน่อใหญ่แท้
โอ้ยหน่อไม้ใหญ่มาก
อ๋อใหญ่เหมือนของน้องวิวเลยใหญ่กว่าอีก
อุ้ย โอ้
เอ็น
ปาดดูดูดู
นี่เดี๋ยวจะบอกเอ้า
โอ้สายตาดีมากเลย
มีดหักเลย
หน่อไม้
นี่ พอ
โอ้ สองหน่อใหญ่ๆพูดละ
หน่อใหญ่เลย
โอ
ปลาเอาไปหม้ก
ยอุ้ย
กินกันทั้งโคกหนองนาก็ไม่หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้กินทั้งโคกหนองนามาเถอะ ไม่แน่นะอาจขึ้นอีก
โอ้โหนี่ ปลา
ลุงช้างหน่อไม้ใหญ่มากเลย
หน่อไม้ใหญ่มากเลย
โอ้ยดู
ปลา
สองหน่อสองหน่อพี่น้องหนุนสองหน่อนุ่น
แม่เล็กๆนะนี่
เออต้นเล็กๆเอง
แต่ว่าลูกมันใหญ่ๆ
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นนะไปดูทางนู้นที่เราเห็นนะมันโตแล้วยังป่านนี้น่ะ
เพราะว่าเราเอา อะไรนะเราเอา อันเศษไม้เศษหญ้ามาคุมเนาะ
โอ้ดูหน่อไม้พี่น้องเด้อโตเยอะมากเลย
เศษไม้เศษหญ้ามาคุมนะคะสิหน่อใหญ่มาก
โอ้ย
ตอนแรกตอนที่เอามาปลูกกับลุงช่างนะไม่ได้ว่ามันจะขึ้นบ่มันจะรอดบ่ดินกระแข็งกระแข็งกระโดดเนาะ
เออเอาก็มาปลูกด้วยกันเด้
เออนั่นแหละขุดกับขุดฮอดบ่เขา
เออ เออ
เสียมกับขุดฮอดบ่เขา
เออเดี๋ยวไปดูตรงนั้นนี่โตแล้วยังนี่
ไป
นี่ตรงนี้โตอุ้ยอุ้ยมีเห็ดหรือเปล่านี่
เฮ้ยมดกัดมดกัด เฮ้ย
อุ้ย
มดกัดแอนจับเอาให้แน่
ไหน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 
นี่
อุ้ยมดแดงมดแดงเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะตั้งกล้องก่อน
เออมด
ช่วยด่วนช่วยด่วนตอนนี้ดาด้าเจอมดแดงโจมตี
โอ้ยดวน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 
อุ้ยเต็มเลย เดี๋ยว
เต็มเลยนี่ตามกล้องนี่ก็เต็มหมดเลย
เดี๋ยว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 โอ้โหก็เจ้าไปอยู่ในแหล่งของมันเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าป่ามดแดง เข้าป่ามดแดงโอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้โหดูดู โอเคไม่หมดแล้วหมดแล้วอย่าบอกนะจะเข้าไปอยู่ในเสื้ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดผมเจ้าอยู่ตัวหนึ่งไปไหนแล้วนี่นี่นี่โอ้โหหลายตัวเลยโอ้โหมันมาจากไหนนี่
มดเต็มเลย ก็ค่อยเข้าป่า
ยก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 แขนยกแขน
ค่อยเข้าป่าไง
ยกแขนนี่นี่นี่
ดูดู นี่ตรงนี้ก็มีนี่
เดี๋ยวเต็มเลยพี่น้อง
นี่แหละ ไปใกล้
มันไปอยู่ในเส้นผมเจ้า
ไปใกล้รังมัน
ไหนดูดิ เดี๋ยวเผื่อมีมาอีกเผื่อมีมาอีก
พอไป
ขึ้นชั้นแล้ว
รีบมาเก็บเถอะอุ้ยหน่อไม้นี่ก็
โอ้ช่วยกับ
เริ่มกอใหญ่แล้ว
ไข่นะมดแดงขึ้น
อันแอน หน่อไม้หวานนี่หน่อใหญ่ขนาดเลยนี่
มาแล้วพี่น้องพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้
นี่หน่อไม้หวานนี่หน่อใหญ่มาก
หวาน
โอ้ย
โอ้ย
มดก็กัดเต็มตัวเลย เออ สนใจแต่หน่อไม้หวานนี่แหละเอาไปตำส้มตำนะ
ปาดใหญ่แล้วหน่อไม้ฝั่งนี้ใหญ่แล้ว
เออ
นี่ นี่
โอ
โอ้โห
้ ดูนะพี่น้องนี่ หน่อไม้นะ
โอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ไม่ต้องขุดให้ยากเลยตั้งจุกูโจโก้อยู่
ใหญ่แล้วนี่นี่นี่ FC นี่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 หน่อไม้นี่ปาดใหญ่มากเลย
ใหญ่จริงๆ
โอ้ยทางนี้ยิ่งใหญ่เลยนะคะ นะคะทางนี้ยิ่งใหญ่
เอาไปทำเป็นหน่อไม้อัดหน่อไม้ดองหน่อไม้แต่ค่อยไม่สนใจอันสูงๆนะค่อยสนใจอันขาวๆนี่
นี่ โอ้ตื่นเต้น
หน่อมันที่เราสับหน่อนี้เนาะมันก็เกิดออกมาอีกนะ
นี่ FC อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
FC บอกว่า
อุ้ยหนึ่งสองโอ้นี่นี่ตอนนั้นมานี่เขามีลูกแล้วตา
FC บอกว่า
นี่ นี่ลูกเขานี่
ให้เอาดินกบก่อนมันจะขาว
โอ้
ระวังมัน ระวังนี่มันจะทั่งอะไรนะนี่
อะไร
หน่อไม้ไง
วายหน่อไม้นี่หน่อไม้
ก็หน่อไม้ขาวๆระวังหน่อยนะ
นี่หน่อไม้นี่แล้วก็อันนี้นี่หนึ่งสองสามสี่
นั่ง ใกล้ๆกอหน่อไม้ให้ระมัดระวังหน่อยนะนี่มันมีหน่อไม้นะเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวมันทิ่มใช่ไหม
นี่ขาวๆนี่